สวัสดีครับ วันนี้ จะ มา เล่าประสบการณ์นะครับในการ ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ ก็วันนี้ อยากจะ ให้ ผู้ที่นะครับ สนใจนะครับ เราไป ศึกษาตรงนะครับ หัวใจของคำสอนของ สมเด็จพระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา นะครับ คืออริยสัจสี่นะครับ ขันธ์ห้าแล้วก็มรรคแปดนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะบางท่านก็อาจจะ อายุ อายุมากเหมือนกันนะครับ ก็ ถ้าเรา ไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจหรือว่าเรา เราสนใจธรรมะนั่นแหละนะครับแต่ละท่านนะครับ แต่ว่าเราอาจจะ <coughs> ไปศึกษาผิด ก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่ามันไม่ไม่ตรง ไม่ตรงกับหัวใจนะครับถ้าเรา เสียเวลานะครับ เสียเวลาศึกษาตรง หัวใจเลยคืออริยสัจสี่นะครับ มรรคแปดขันธ์ห้าเนี่ยครับสามอย่างเนี่ย ให้ ให้ละเอียดนะครับให้ ให้พยายามนะครับให้ถึงที่สุดนะครับ เรา ก่อนที่เราจะไปฟังครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะครับ เราจะฟังเข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็ให้จด ให้จดไว้นะครับตามโต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้งนะครับตู้เสื้อผ้า โต๊ะอาหารนะครับ ของพวกเรา นะครับถ้าสนใจ <coughs> คิดว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ อย่างน้อยเราก็ <coughs> รู้ความ รู้คำศัพท์นะครับบาลีนะครับ รู้ หัวข้ออริยสัจสี่มีอะไรบ้างเวลา เราไปฟัง ครูอาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับท่านสอนทาง YouTube นะครับเราจะได้ เข้าใจนะครับเวลาท่านเทศนะครับอันนี้ผมเขียน ลายมือไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือเขียนตอนที่เอาไปแปะ ไม่ได้เขียนไม่ได้ลองเขียนดีๆนะครับเดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะทำให้ ละเอียดแต่ว่านี้ก็พวกท่านก็น่า จะเคยเห็นอยู่หรอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อืมแต่ว่า <coughs> บางที พวกท่านก็อาจจะไม่มีเวลา ไม่มีเวลาอ่านนะครับไม่มีเวลา รับฟังนะครับบางทีคลิปมันก็เด้งหนีไปก่อน อ่ามันมันไม่มันไม่ไปหาท่านนะครับ ถ้าเราสนใจคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับก็ นี่แหละครับ อันนี้คือว่าสำคัญที่สุดแล้วนะครับก่อนที่เราจะไป ศึกษาเรื่องอื่นนะครับก็ต้องศึกษาเรื่องอริยสัจสี่ก่อนนะครับ เพราะว่าอริยสัจสี่เป็น ความจริงอันประเสริฐนะครับที่ พระพุทธเจ้าพระองค์ ตรัสรู้นะครับ ตรัสรู้มาแล้วก็นำมา สั่งสอนนะครับ นะครับก็มีอริยสัจสี่ก็มีทุกข์นะครับ มีสมุทัยมีนิโรธมีมรรคนะครับ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับควรกำหนดรู้นะครับ สมุทัย จิตส่งออกนอกนะครับ ควรละ นะครับ เชื่อว่าน่าจะเคยได้ยินนะครับแต่เราก็เดี๋ยว อาจจะเชื่อมโยงให้ดูนะครับว่า อริยสัจสี่ มรรคแปดแล้วก็ขันธ์ห้า ก็คือ คือเรื่องเดียวกันนะครับแต่ว่า จะแยก ให้ละเอียด ว่าเขาทำงาน ยังไงนะครับเรา อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราได้คำศัพท์ไปใช่ไหมครับ อริยสัจสี่เห็นไหม ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราก็จะท่องได้อยู่ทุกทุกท่านนะครับ แต่ว่า เราก็มา แต่ถ้ารู้ตัวขันธ์ห้านะครับ ก็จะดีมากนะครับจะดีมากนะครับ ไปดูช่องนะครับต่างๆนะครับช่องของ ครูบาอาจารย์นะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาสนะครับ ขันธ์ห้าพระอาจารย์ต้นท่านก็สอนอยู่นะครับ พระอาจารย์ปัญญาก็สอนแล้วก็มีฆราวาสอีกนะครับสอนได้ละเอียดสอนได้ดีนะครับ แต่ตอนนี้ขอสงวนชื่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว มันจะทำให้ท่านหม่นหมองนะครับ <coughs> ก็จะเอ่ยเท่าที่เอ่ยได้นะครับผม ขอเปิดพัดลมก่อนนะครับ <coughs> ไม่เปิดก็ร้อนยุงกัดเปิด ไปได้สักพักก็เย็นหนาวเหมือนกันนะครับ อืม นะครับสำหรับผู้ที่มี บุญวาสนานะครับ บางทีเราไปฟังคลิป ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับบางทีท่านไม่มีเวลา จะมาทำมาเขียนให้อย่างนี้นะครับ เราก็ผมไม่ได้สอนอะไรนะครับเพียงแต่ว่าผมแนะนำ ให้เราเรียนรู้แบบนี้นะครับแล้วเราจะ ไปฟังท่านทีหลังเข้าใจนะครับ เขียนไว้เลยนะครับอย่างน้อยสามหัวข้อนี้ อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับควรกำหนดรู้นะครับส สมุทัย คือจิตส่งออกนอก ควรละ นิโรธความดับทุกข์ควรทำให้แจ้งนะครับ มรรคคือ ข้อปฏิบัติหรือว่าหนทางนะครับ ขันธ์ห้ามีรูปคือร่างกายนะครับ ประกอบด้วยห้าขันธ์นะครับ เวทนาขันธ์ รูปขันธ์อ่านเต็มๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเรียกแค่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกนะครับความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆนะครับสัญญาคือความจำ สังขารคือ ปรุงแต่งนะครับ ปรุงแต่งวิญญาณในที่นี้ก็คือว่าวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ <coughs> ทีนี้ อพอเรา จะทำความเข้าใจนะครับว่า ทุกข์มันเกิดขึ้น มันไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับเห็นไหมไม่สบายกายไม่สบายกายก็คือเนี่ย กายก็คือรูป คือขันธ์ห้านี่แหละ แต่ว่ารูปนี่เขาเรียกว่าร่างกายใช่ไหมครับ แต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นความรู้สึก ที่เขาเรียกว่าส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนของ อันนี้รูปอันนี้นามมันมองไม่เห็นนะครับ เขาทำงานร่วมกัน เป็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละครับ อริยสัจสี่ขันธ์ห้ามรรคแปดนะแต่ว่าพระพระองค์ ท่าน ชี้แจงให้พวกเราได้ เรียนรู้นะครับแล้วก็ เข้าใจง่ายที่สุดพระองค์ก็ แยกมาให้อย่างนี้นะครับ อย่าง ทุกข์มันทุกข์เพราะว่าไม่สบายไม่สบายกายไม่สบายใจก็คือ อันเรื่อง ไม่สบายกายก็คือเรื่องของรูปใช่ไหมร่างกาย ไม่สบายใจก็คือเรื่องของนามนะครับสี่ข้อนี้ คือนาม ความรู้สึกใช่ไหมครับ ทุกข์เพราะว่ามันจำได้นะครับจำได้จิตมันส่งออกนะก็เป็นเรื่องของพวกนี้แหละ สมุทัยก็คือเรื่องของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองนะครับ ความดับทุกข์ความดับทุกข์ก็คือ เอ่อเรามีมีข้อปฏิบัติใช่ไหมมรรคมีองค์แปดก็คือเนี่ยแปดข้อเห็นไหม มันจะสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่เรียนรู้อย่างนี้พอเวลาเราไปฟังครูบาอาจารย์หรือถ้ามันเกิดกับเรา เราจะไม่เข้าใจนะครับ ทุกข์ทุกข์เพราะมีขันธ์นะครับ ทำไมมีขันธ์ก็เพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับมันก็ต้องมีรูปร่างแล้วก็มีความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ ก็มีความจำเกิดมาเราทำอะไรมาบ้างเราก็มีความจำ สังขาร สังขารก็ อยู่ใน ความรู้สึกของเราอยู่ในใจอยู่ในจิตของเรานั่นแหละ คือมันปรุงแต่งมันปรุงแต่งให้ทุกข์ให้สุข วิญญาณเนี่ยมัน มันรับมาจากทางตาตาเห็นหูได้ยินนะครับจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรส กายสัมผัสผัสสะนะครับ จิตใจ นะครับ เวลาเราเรียนรู้ก็เรียนรู้ไปแบบนี้นะครับเพราะเวลาไปฟังครูบาอาจารย์ท่านอื่น มันก็จะง่าย เราก็จะเข้าใจถ้าเรา ไม่ได้ศัพท์ บาลีอย่างอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธความหมายคืออะไรนะครับ ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคืออะไรนะครับ มรรคแปดมีสัมมาทิฏฐิเห็นชอบเห็นถูกต้องนะครับ สัมมาสังกัปปะ คิด คิดออกจากกามนะครับ คิดถูกต้องนะครับ สัมมาวาจาเจรจาชอบนะครับคือเราพูดสภาวะเราได้ เรา ถามครูบาอาจารย์นะครับ พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ สัมมากัมมันโตนะครับก็คือ การงานชอบนะครับเราไม่ทำ ผิด กฎหมายไม่ทำผิดศีลธรรมนะครับการงานชอบ สัมมาอาชีโวนะครับอาชีพชอบนะครับ สัมมาวายาโม ความเพียรชอบนะครับ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งตั้งใจมั่นชอบถูกต้องตั้งใจถูกนะครับ อืม ก็จะสัมพันธ์กันนะครับเห็นชอบนะครับเพราะเราเรียนรู้มาแล้วจากตรงนี้ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องความเห็นชอบ เห็นชอบคือเราต้อง เห็นความทุกข์ทุกข์เกิดจากขันธ์มันจะเชื่อมโยงกัน เห็นอย่างนี้นะครับ พอว่าทุกข์จะทำไงก็ ข้อปฏิบัติทางพ้นทุกข์ก็คือมรรคมีองค์แปดเห็นไหมมันจะเชื่อมโยงกันนะครับ โดย โดยหลักของเขาก็คือว่า คือ ทำทานรักษาศีลนะครับนั่นแหละที่พวกเราทำกันมานั่นแหละแต่พอเรามาศึกษาเนี่ยมันจะเกิดปัญญาปัญญาก็คือว่าพอเกิดก็คือว่าเราไม่ต้อง ไม่มีความสงสัยใช่ไหมครับในการทำงานของ ร่างกายหรือว่าคำสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่ายังไงนะครับเราก็ มันจะ พอมันทุกข์มันทุกข์เพราะมันเกิดมันเกิดเพราะอะไรใช่ไหมล่ะมันเกิดเพราะเรา ไม่เรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่หลวงปู่ท่านว่านะถ้าเราเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าเข้าใจจนรู้แจ้งแทงตลอดเราก็จะไม่ได้กลับมาเกิดอีก เราก็ ที่เรียกว่า ไม่กลับมาเกิดอีกนะครับ บางคนก็เรียกว่าตรัสรู้บางคนก็เรียกว่า ชาติสุดท้ายนะครับอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่เรียนอริยสัจสี่ไม่เรียนขันธ์ห้าไม่เรียนมรรคแปดนะครับ เราก็ จะได้แค่ ทำทาน ทำทาน รักษาศีลใช่ไหมครับ ได้สองอย่าง แต่ถ้าจะเข้าใจคำสอนของพระเจ้ามันต้องมี ถ้าถ้าเราถ้าเราเรียนรู้อันนี้แจ่มแจ้งมันก็จะเป็นปัญญาเกิดปัญญา ต้องครบนะครับ ทานศีล แล้วก็เกิดปัญญาปัญญาปัญญาเข้าใจเข้าใจไอ้คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับ ก็ วันนี้อาจจะ เราได้แนวทางแล้วใช่ไหมครับสมมติว่า เราเข้าใจอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ พอเข้าใจเนี่ยทำทานทั้งรักษาศีลนะครับ ปัญญาเกิดปัญญา มันก็ดับความดับทุกข์มันก็เกิดเพราะว่าเรา ทำให้แจ้งแล้วเห็นไหม เราเข้าใจ ว่าอริยสัจสี่คืออะไรที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ขันธ์ห้าคืออะไรเราเข้าใจการทำงานแล้ว เชื่อว่าทุกคนนะครับก็ เคย ผ่านๆมาบ้างนะครับ แต่ว่า เดี๋ยววันหลัง คลิปหน้าคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้ามี เวลาทำให้ดีๆกว่านี้ก็จะมันจะสะดวกกว่านี้นะครับ อันนี้พอจะ เข้าใจไหมครับพอจะเข้าใจเนาะ ค่อยๆไปนะครับ เพราะว่า อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ ตอนนี้พวกเราก็ทำอยู่แล้วเราก็ เนี่ย สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ เหตุก็คือเรารู้คำสอนที่ถูกต้อง ผลก็คือว่ากายวาจาใจเราดี พ้นทุกข์นั่นแหละ ถ้ากายวาจา ใจดีก็คือว่าเราเกิดปัญญา เกิดปัญญาเพราะเราเรียนรู้อริยสัจสี่คืออะไร ขันธ์ห้าคืออะไร มรรคแปดคืออะไรนะครับแล้วเราลองไปฟังครูบาอาจารย์ดูนะครับว่าที่เรา ถ้าเราเรียนรู้อย่างนี้แล้วอย่างน้อยๆเราได้ศัพท์แล้ว ทุก ขันธ์ห้าคืออะไรรูปคืออะไรรูปคือร่างกาย เวทนาคือสุขทุกข์เวลาเราไปฟังเทศน์ ครูบาอาจารย์ท่านบอก เรามีเวทนาเราก็เลยทุกข์ นี่แหละ เรามีสัญญาความจำ ทำให้เรา มีสังขารปรุงแต่งนะ ท่านก็จะพูดอย่างนี้ใช่ไหม บางทีก็ไม่ได้แปลถ้าเรารู้ เรารู้วิญญาณนะ สังขารสัญญาเวทนาเนี่ยรูปเรารู้ศัพท์ไปอย่างน้อยๆอ่ะคลิปนี้เราได้ศัพท์แล้วเนี่ย เราก็ไปฟังครูบาอาจารย์เพิ่มฟังไปเรื่อยๆได้วันละนิดละหน่อยนะครับ มันถึงจะเข้าใจนะครับเราเราจะได้ไม่งงนะครับเนี่ย อริยสัจสี่ขันธ์ห้า มรรคแปด เชื่อมโยงกันนะครับ มันทุกข์มันทุกข์เพราะไม่สบายกายไม่สบายใจไม่สบายกายก็เพราะมันมีขันธ์ เพราะว่าขันธ์ของเราเนี่ยมันมีตั้งแต่แก่เฒ่า เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันก็เลยทุกข์ไม่สบายใจเพราะว่าเราไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เราก็เกิดทุกข์มันวนกันอยู่ จิตใจเรามันก็คิดไปเรื่อยไม่ต้องคิดเรื่องการงานคิดเรื่องทำมาหากินนะ มันเลยไม่เข้าใจนะครับมันก็เลยทุกข์ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราก็ เขียนไว้เลยนะครับที่บ้านเนี่ย ที่โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทำงานโต๊ะทานข้าวนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเราเขียนไว้เลยเราจะได้รู้ รับประกันเลยถ้า เรา ขยัน ท่องจำแล้วก็ฟัง ฟังผู้รู้บอก ไปเรื่อยๆนะครับเดือนหนึ่งนะท่านจะ โล่งนะครับที่ท่านปฏิบัติมาทั้งชีวิตเนี่ย ถ้าท่านทำแบบนี้นะครับท่านจะเข้าใจแล้วก็ท่านก็จะ ไปฟังครูบาอาจารย์เพิ่มอีกนะเขาเรียกว่า ได้ไปทีละหน่อยนะครับบางบาง บางช่องท่านก็อธิบายเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะสี่ข้ออริยสัจสี่ มันเป็นหัวใจไงถ้าเราไปฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะแต่ละคลิปแต่ละคลิปอ่ะ บางทีท่านก็ไม่ได้ทำแบบนี้เรา จะไม่รู้ว่าท่านพูดเรื่องอะไรนะครับมันก็ฟังได้ เพลินๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรารู้แจ้ง รู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ย เพราะ เพราะสมัยนี้นะครับมันไม่มี ไม่มี คนเราก็ดูหน้าตานะครับอายุน้อยๆฮะห้าสิบลงมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยไม่มีไม่ได้ไปเดินธุดงค์ไม่ได้ไป นั่งสมาธิเข้าฌานอะไรได้หรอกครับก็ ที่เขาพูดได้ส่วนมากนะส่วนมากก็ไม่ใช่ทุกคนบางคนเขาก็อาจจะ ฝึกฝนมาเหมือนกับ หลวงปู่หลวงตานะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาก็ศึกษาแบบนี้แหละเขาก็ ฟังแล้วก็จดจดแล้วก็จำแล้วก็มาทวนแล้วก็มาทวนด้วยตัวเองนะเขาก็เกิดความเข้าใจพอสภาวะเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย เออมันเกิดเพราะอะไรเนี่ยพอเราเขาทุกข์ใจเขาก็รู้แล้วอ๋อเนี่ย ร่างกายของเรามันมีร่างกายเนี่ยขันธ์ห้ามันมีร่างกาย และมันมีจิตใจเนี่ย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไอ้ตัวนี้มันรับมาเนี่ย มันได้ยินมามันเห็นมาได้ยินมา สังขารปรุงนะครับความจำจำได้ จำได้ไหมรู้เนี่ย ทำให้ทุกข์นะครับไหมครับ แต่พอเราเข้าใจระบบการทำงานของขันธ์ห้า อริยสัจสี่มีอะไรบ้างมรรคแปดคืออะไรเนี่ย เรื่องมันก็เกิดเหมือนเดิมแต่เราเข้าใจนะครับว่า ร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้แหละจิตใจมันก็เป็นแบบนี้แหละรู้แล้ว รู้แล้วเราก็ใช้ ขันธ์ห้าไป เพราะยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องใช้นะครับ มันก็ต้องเกิดอย่างนี้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเรารู้แล้วเราก็ คือเราหายงงเราทำให้ เราทำให้แจ้งแล้วเนี่ย ความ ดับทุกข์นะทำให้แจ้งแล้วมันทุกข์เพราะมันไม่รู้นั่นแหละนะครับ อืมก็เหมือนพระพุทธองค์ท่านออก ผนวดเพราะว่าท่านก็ อยากจะรู้ว่า เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย มันเป็นยังไงใช่ไหมครับนักบวชบวชยังไงเนี่ยเหมือนกันนะพวกเรา ถ้าพวกเราไม่ศึกษาสามข้อนี้นะครับอย่างน้อยๆสามข้อนี้ จนรู้นะครับ อย่างละเอียดนะครับความหมายอย่างละเอียดเราไปฟัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจ จากประสบการณ์ของผมนะครับเราต้อง เอ่อเสียเวลานะครับเสียเวลา เสียเวลาเขียนแล้วก็เสียเวลาท่อง แล้วก็ ไปฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแล้วมันจะเข้าใจนะครับ เข้าใจตัวเองอะเวลาเป็นอะไรนะ ไม่สบายใจดีใจเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ศึกษาแบบนี้นะครับ ยากที่ ที่จะเข้าใจนะครับ ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ก็มาทำเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะหาวิธีทำให้มัน ทำความเข้าใจ นะครับ ให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้ยัง อุปกรณ์อะไรยังไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไป ค่อยๆทำไปนะครับแต่ว่าถ้าท่านอ พอฟังเข้าใจท่านก็ไปจดเลยครับ อริยสัจสี่ขันธ์ห้ามรรคแปด แล้วเราก็ไปฟังครูบาอาจารย์แล้ว เราก็ เปิดตัวนี้ดูเลยครับเวลาฟัง ท่านเทศน์ พอท่านเทศถึงคำว่าเวทนาเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ท่าน ท่านเทศคำว่าทุกข์ทุกข์ในอริยสัจสี่เราก็ดูเลยนะครับ ท่านบอกว่าเวลามรรคหนทางเนี่ยเราก็มาดูเพราะบางทีท่านก็อธิบาย ไม่ไหวนะครับมันเวลามันจำกัดนะครับ ครับ สวัสดีครับ